ไปเรียนมา เรียนอะไร เออคุยคุยกันแรง อะไร
สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์
<laughs> หมาหมาไอ้ไป ไอ้กลับบ้านไปไทยแบงค์หมาไปอ่ะ ไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้แก้วจักรพรรดิจักรพรรดิ
สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกาจากสำนักข่าวไทยกับผมณภัทร ธีรดิษฐากุลครับเช้าวันนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาระดับน้ำกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งทั้งในพื้นที่ชั้นในและชั้นนอกหลังมวลน้ำจำนวนมากจากอำเภอสะเดาไหลลงมาสมทบติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณเพลินพิชชูเสนมีรายงานเข้ามาครับ
ค่ะคุณณภัทรคะจุดที่ดิฉันยืนรายงานสดอยู่ในเวลานี้คือบริเวณแยกโรงปูนนะคะซึ่งด้านในคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าขณะนี้นะคะสภาพน้ำกลับมาเพิ่มระดับขึ้นอีกจากวันนี้นะคะตอนนี้ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่านะคะชาวบ้านที่เดินลุยน้ำอยู่จากจุดนี้ห่างกับดิฉันไปไม่ถึงสามสิบเมตรเนี่ยนะคะจะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณระดับสะเอวนะคะซึ่งถือได้ว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้มากดังนั้นค่ะถ้าหากว่าจะไปจากจุดนี้เพื่อเข้าไปยังศูนย์การค้าด้านในเนี่ยที่เป็นย่านการค้าคือต้องใช้เรือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวให้ดูทางฝั่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นชาวบ้านยืนออกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะรอเรือนะคะเพราะว่าเดินลุยเข้าไปได้สักสามสิบเมตรน้ำก็เริ่มลึกมากแล้วแล้วก็เชี่ยวแรงด้วยดังนั้นค่ะทางเดียวที่จะเข้าไปได้ในเวลานี้ก็คือต้องรอเรือออกมารับซึ่งเช้าวันนี้นะคะก็เรายังเห็นน้อยมากเนื่องจากว่าณเวลานี้นะคะน้ำท่วมในพื้นที่นั้นมันขยายวงกว้างจริงๆค่ะทำให้การช่วยเหลือต่างๆณเวลานี้นะคะบางจุดก็มุ่งออกไปในพื้นที่รอบนอกตัวเมืองหาดใหญ่เพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานั้นมันมีมวลน้ำก้อนใหญ่จากอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่ไหลเข้ามาสมทบเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นณเวลานี้ค่ะทำให้น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่นั้นพื้นที่ชั้นนอกเองณเวลานี้ก็อ่วมจริงๆนะคะเดี๋ยวเราเก็บภาพรายงานกันต่อไปค่ะคุณณภัทรคะ
ขอบคุณคุณเพลินพิษนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลาว่าคาดว่าน่าจะบริหารจัดการสถานการณ์น้ำให้กลับเข้าสู่สภาพปกติได้ภายในสัปดาห์นี้ตอนนี้มีปริมาณน้ำฝนมากเป็นเหตุให้น้ำท่วมเพราะระบายไม่ทันเนื่องจากน้ำมาเติมจากอำเภอสะเดาขณะนี้ปริมาณฝนน้ำหลากจะขยายพื้นที่ลงไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามจังหวัดได้รับทราบและได้เตรียมแผนรับมือไว้แล้วรัฐบาลได้ผนึกกำลังความช่วยเหลือทั้งอาหารและศูนย์อพยพเครื่องใช้ในยามจำเป็นตลอดจนรีบอนุมัติเงินเยียวยาในรายหลังคาเรือนให้กับประชาชนให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งจะอนุมัติในกรอบในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องเร่งทำอาหารไปแจกจ่ายรวมถึงช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในอาคารซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดให้การยืนยันว่าการช่วยเหลือได้ระดมไปอย่างเต็มที่แล้ว เมื่อวานนี้ที่ชายหาดโคปาคาบาน่าอันโด่งดังของบราซิลมีคนจำนวนมากไปรวมตัวกันเพื่อร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของการถือกำเนิดขบวนพาเหรดไพรด์ในบราซิลผู้ร่วมกิจกรรมแต่งกายในธีมกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศภายใต้คำขวัญว่า สามสิบ ปีแห่งการสร้างประวัติศาสตร์จากการต่อสู้เพื่อการมีสิทธิไปสู่การคงอยู่เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำนักข่าวบราซิลระบุว่านครริโอเดจาเนโรจัดขบวนพาเหรดไพรด์ครั้งแรกในประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการปูทางให้เมืองอื่นๆให้การตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศสำนักข่าวบราซิลระบุว่าการเคลื่อนไหวในบราซิลได้รับความสนใจมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อขบวนพาเหรดไพรด์ในนครเซาเปาลูมีคนเข้าร่วมหลายล้านคนจนเป็นขบวนพาเหรดไพรด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก การแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียนครั้งที่ สิบสี่ อาเซียนสคูลเกมที่กรุงบันดาเสรีเบกาวอนประเทศบรูไนกรีฑาที่สนามกีฬาแห่งชาติฮัสซานันโบเกียขว้างจักรหญิงโฟมประภัสสรหล่ออินนักขว้างจักรสาวนักเรียนไทยทำสถิติดีที่สุดจากการขว้างครั้งที่สองทำได้ สี่สิบจุดแปดห้า เมตรคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักเรียนไทยได้สำเร็จ ส่วนวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงทองชานเชล มอริสเซตลมกรดสาวลูกครึ่งของทีมนักเรียนไทยเร่งฝีเท้าในช่วง ยี่สิบ เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดเก้าห้า วินาทีคว้าเหรียญทองที่สองของทัพไทยได้สำเร็จ ติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสวัสดีครับ
สี่แก้ว
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ช่วยให้รอยแตกลายแลดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี
ซีซีฟักทอง